ครับผมสวัสดีครับอยู่กับช่องอาร์ม สเลอปี้ครับผมมือนี้มา เยี่ยมเยียนร้านไอ้วุฒครับผมวุธกาฬสินธุ์ครับผม ครับแต่ว่าไอ้วุฒบ่อยู่ครับมือนี้ นี่เป็นแม่หรือเป็น
เป็นพี่สาวจ้า
พี่สาวครับผมพี่สาวไอ้วุฒครับผม โอเคครับผมนี่แม่ตำปลาเนาะ
จ้า
เมื่อกี้นี่
ตำกล้วย
ตำกล้วยใส่บักย่อมแซ่บมากๆเลยอันนี้ตำไม้ยังก็แม่
จ้า อันหมักย้อ
บักย่อบ่
จ้า
อืม โอเคครับผมฝีมือสมคำลำลือดีครับผมมื้อนี้เดี๋ยวมาเยี่ยมมายามไอ้วุฒิแต่ไอ้วุฒิบ่อยู่ครับผมไปอุบลไปหาทีมงาน หน้าร้านก็จะมีแบบพริกครับผมปลูกผัก
เอาบักเงี้ยหนาดีขึ้นบักคักเลยได้นี่
ผักยังก็ชิปมินผักผักชิปมินผักยังก็สะระแหน่บ่
สะระแหน่
ชิปมินสะระแหน่ดาลี่ดาลี่ดาลี่
เปปเปอร์มินต์
ครับผมมากับทีมงานครับผม
ไปเปปเปอร์
แฮมเบาๆกับพี่ฟ้าแล้วก็ตาน้อยๆแล้วก็เก๋ไก่สไลด์ สไลด์ซิ่งครับผม ครับผมนี่แม่กับ ปลูกผักปลูกหยังไว้ครับผมบักพริก มีหมากแล้วครับบักพริกนี่ มีไม้เฉียวลูกโดกใช่ป่ะป้าบักพริกตัวน้อยๆก็มีหมากตรงเนี้ย
โดดนะเก็บเอา
ลูกโดดก็มีครับผม นี่จะเป็นผักครับผม หอมเปรย์หอมบัว ผักชีครับผมนี่โอ้ชีคืองามมากแท้ นี่ เป็นนานเลยนี่งามครับนี่ พี่ครับผม ผมก็เป็นครั้งแรกครับผมที่มาหาไอ้วุฒิกับบริค่อยหุ่นจักไอ้วุฒิดอกครับแต่ว่าก็
อ๋ออ๋อแสดงว่ามาไกลแล้วตรง
มีไอ้ไม้กับมาแล้วหลายๆคนก็มาก็เลย
เลยทาง มาลาเซ
อยากมาเที่ยวมาเยี่ยมมาหยามแต่ว่าไอ้บอยู่ครับผมบ่ได้ติดต่อมาก่อน
บ้านลุกไปยังอยู่
บ้านลุกว่าท่านบ้านลุก
มาทางสนามกลางอะเลยมาเรื่อยๆ
มีตำมาม่าพร้อมไหมแม่
นี่เหมือนค่ะตำทะเลก็มี
อ๋อตำทะเลมียำมีอย่างครบครับผมกับข้าวเนี่ยซิมแล้วอร่อยครับผม
แม่
อยู่กับน้องพลอยครับผมพลอย
ผู้สาวงามงามบอกบักต้นได้เนี่ย
เมียนอยู่ครับ
จังมึงต้องบอกภาษาฝรั่งเศสเด้ เออ
อายุเท่าไหร่กันครับ
เลยวิไลนาฏศิลป์บ่
หนูเหรอ
ใช่
ยี่สิบสามค่ะ
ใช่ใช่เอามึงบอกตัวมึงคนอยู่นี่ไหม
ยี่สิบสาม เว้ยใกล้ใกล้เคียงกัน เหมือน <laughs>
ตำรวจ
โอเคครับผมวิฟ้าซิมเนี่ย
น้องพลอยน้องพลอยมาบอกทางหน่อยเนี่ย
อย่าง ค่ะ
เออ มันหอดไกล บอกกับน้องเด้อ
โจโจโจ
ไกลหอดไซหรอ
พอหลงกับหลงรถ
ฮัลโหลค่ะ พี่พี่เลยสนามกีฬามาหรือยังคะ ตรงมาพี่จะเจอไอ้โรงเรียน อนุบาล
โจมรู้จักอยู่
แล้วพอเลยโรงเรียนอนุบาลพี่พี่เลี้ยวซ้ายเลย
สนามกลางเลยสนามกลางแม่งเอา
ปล่อยมันหลงรถปล่อยปล่อยปล่อยมันหลงรถปล่อย
เอาหลงจังไดเนาะผัวกูทั้งคน พวกกูสิหาได้กูขุดหูหาว่าสั่น
โอ้ยยังมึกโจดีนะ
มันแม่นคนหรือว่ามันกี่ปม ขี้โปม
อันนี้พี่อยู่ตรงไหนแล้วคะ
อย่าอยู่ในเมืองอยู่ในใจได้โจ้
โคกสี
อันนี้ต้มเป็ดบ่
มันก็จะเห็นหนาซื่อๆค่ะมาเห็นหนามันบอกคักกว่านี้ อืม
รู้จักอยู่
มันทำทายอย่าบอกเอาซ้ำนี่แหละอย่าบอกยาวหลาย
มันก็คือไก่เด้เนาะ
น้องเขายางน่ารักเลยเอา
แซ่บบ่พี่ฟ้า
แล้วพ่อบอกน้ำกูน้ำเยอะพ่ออีกแล้ว
โอเคเนาะ เอฟ ซี ตัวยงเลยครับ
เพิ่งกินแค่แรก
แฟนแฟนพี่วุฒิชื่ออะไร
แม่ชื่อหยัง
<laughs>
แฟนพี่วุฒิชื่อชื่อหน่อยบอกนะชื่อหน่อย
ชื่อหน่อยชื่ออะไร แล้วก็ลูกสาวชื่ออะไรมีลูกสาวกี่คนฮะ
ลูกสาวคนหนึ่ง
แล้วหนาบอกแพ้เรา
ลูกสาวคนหนึ่งมีลูกลูกคนเดียวใช่ไหม
หนามันอยู่ที่งานผักเลยเนาะ
ใช่
นี่ครับ เอฟ ซี ตัวยงครับพี่ฟ้าพี่ฟ้าอยากมาเจอครับผมแต่ว่า
อยู่คนหนึ่ง
อันนี้ครับผม คืออย่าง
อันนี้
โอ้กูซักกระเป๋าไม่หาซัก
พูดได้ก่อน ตำบักยงเขาบอกนายออกว่าดิบอก
กระเป๋าไอ้พร้อมเด้อ
แม่ว่าบางงาน
กล้วยเขาให้
ตำกล้วยเอานายออกว่าสัน
เขาให้กินเทั้งอันนี้เลยด้วยล่ะ
พี่ฟ้ากินเป็ดปะ
กินกินเที่ยแรก
อ๋อกินครั้งแรกเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเอารถลงมามาจอดเคียงไว้เลยครับเพราะว่า
หนึ่งหกหกแปด
ทุกอย่างต้องมีครั้งแรกเสมอ
บ่ไก่บ่ไก่
มาแล้วครับอันนี้อะไรครับ
อีหละมาออกหวานป่ะ บ่หวานจ้ะแม่
มา
บ่หวานจ้ะ เป็ด
ผมน้ำหวานครับ
เออ อันนี้ตาแซ่บแท้กินน้ำเขา
ผมมีเพลตน้ำเลยวะ
ป้าตาแซ่บแต่ว่าอันนี้แม่
ทอดเป็ด หยาบบอก
อืมเห็นในคลิปไอ้วุฒิเราเห็นเปิดร้านไม่ครั้งแรกไหมเราเห็นแบบ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอายี่นี่
แม่นแม่น
ไป
แต่แซ่บไปดิ
มองหนีอยู่บ่ตอนเปิดร้านครั้งแรกนะ
บ่แม่น
บ่รู้ว่ะ
บ่แม่นมองหนีนะ
บ่แม่น
มันปวดหัวนะฮะยากระบุนกินรถห้องมือเนี่ย
แม่มีร้านเดียวบ่ครับ เอาตอนนั้นก็เป็นกระต๊อบเป็นอันห้านขึ้นจับเจีย
เดี๋ยวเราเสือนี่ลงมา
บ่แสดงว่าเอาดินลงใหม่บ่
จับเกียร์คือแปลว่าหยัง
แต่ก่อนมันเป็นไฮนาได้หรอบ่แม่นบ่ตอนนั้น
จับเจียไปว่าหยัง
โอ้ ผมก็บ่ได้มาโดนนะครับพูดมาไปเคยมา ผมกับเด็กในเมืองเลยนี่
จับเจียไปว่าหยัง
จับเจีย
อืม
จับเจีย
ดี
ฮะ เอาดีๆ
ตะกี้คือดีดีกว่านี้อหย่างสิบอกหมายถึงตะกี้คือจับเกียร์
เรียบร้อยเรียบร้อยจบเจีย
ป้าเพิ่งเคยกินเป็ดยัง
จบเจีย จบเจียบ่โอ้เป็นแต่แซ่บแท้
โอ้
ครับผมนะแม่นะ
มาแม่มากินน้ำกันจ้า
ไม่ได้แม่ไม่กินข้าวครับ
น้ำลายแตก ป้าเบิ่งแต่แซ่บ
ตำยังในตำสั่วเหรอ
โอเคครับผมเดี๋ยวอำจะตั้งกล้องกินครับผม
ตำปลา ตำปลา
ตั้งตั้งตั้งกล้องกิน
อืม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 
คนไม่ได้กินเด้ตั้งกล้องกิน
ป้าเพิ่งเคยกินเป็ดที่แรกนั่นน่ะมันแซ่บ
แซ่บบ่พี่
เป็นยังไงบ้างนี่
แซ่บ อีหลี
เราจะติดใจ
จากแงะ
โอเคครับผมเดี๋ยวจะเห็นหน้าเจ้าของช่องครับผมตั้งกล้องมากินน้ำกัน
จากแงะ อีกอย่างหนึ่งสอง
บอกอยู่ผู้เดียว ไปน้ำมันแฮมไหนอยู่
แอบหนึ่ง
บอกก็ไปนี่มัน
อ้าวชนชนผู้เดียวครับผม อยู่นี่มีน้ำหมักตุ่ม
น้ำบักตูม
น้ำหมักตุ่มแช่ยิ้มแช่บ้วยครับผม
เสียอิ่ม
น้ำหมักตุ่มยังก่อน น้ำหมักตุ่มวุ่นครับผม
นี่แขนสีฟ้าไว้
มันล้ม
เราไปซิม
แซ่บ แซ่บตับกล้วย
เอ้าก็งงนักเรียนเขาเหลืองเรียนไหม
อืม
อืมสบายจัง
มันสี่โมงหรือเปล่า
เออสักหน่อยที่เหรอเอ้า ก็จะงูสึกว่ากำลังตื่นนี่ล่ะ ถ้าน่ะตื่นสวย
อืม ยกนิ้วหน่อยเลย
ตำกล้วยเด็ด แซ่บเลย
ตรวจยังวะ
อันนี้
อยู่บ้านน้องก็จะคือบ่ใส่หมกยมมือ
ให้ห้าดาวเลยนี่
ก็จะตำจะกล้วยครับ
นี่เป็นลาบ
เอาก็ใส่ของยงนี่แหละ
ลาบเป็ดครับผมลาบเป็ด
ยังว่าอยู่คือจัง
ยังตามกล้วยต้องใส่ของยงห่อ
เออต้องใส่บักยมบักเปียง
อืม
อืม ลาบเป็ดก็แซ่บ
อันถามเนี่ยใส่รองพื้นเบอร์ใดเนี่ย
เบอร์เลยฮะ
ลอยท้ากันแดดด้วยเนี่ย
ใช่
ลอยท้ากันแดดด้วยเนี่ย
เนี่ย
อืม
บอก
เปิดฮะ
เดี๋ยว
นี่ค่ะ
คนนี้เป็นอะไรอยู่เนี่ย
บ่หนามัน
ทาแต่พร
ใสกว่าหนาขนาด
พอพร
ค้อนสิบบาทนึงกว่านะเขาใส่สิบบาท
เปิดก่อน
เขาใส่หาสั่นหัวมะขาวซ้ำเขาอยู่
อัน เนื้อเป็นน้ำเพิ่นทา
เดี๋ยวชิมตับปลาไหมครับ
เพิ่นทาสีปาก
เออ
เอาแดงนี่บอก
หนาเปนะคะอย่างนี้
ว่าเป็นก็เป็นโลด <laughs> ไม่ใช่มาก
เป็นกับเป็นโลดสังคมแห่อภัยอยู่ดอก
แต่ถ้าหลายคนพบตัวตนเจ้าของอยู่ครับเดี๋ยวก็แสวงหาตัวตนไปเรื่อยๆ
ว่าแต่แบบว่า ว่าแต่ต้องโปรโมทจากความอยู่ดีๆเอ้า
อืม ครับ
มันก็เป็น
ตำปลากับพานครับผมครับ
สีวิ่งวิ่งหนัง แม่นแม่น
อืมร้อนเนี่ย
อันนี้คือหอยอย่างหอยจูบหอยคมเหรอ
หอยหอยแมงภู่
นี่กินบ่
ที่ฟันไหม ที่เลยเอาเนี่ย
ไม่บ่
แต่ละแม่อยู่เนี่ยอันไม่กินฟัน
ไม่กิน
หอยนี่ครับงุ้มหมดขางน้องนี่ครับนี่กินได้
แม่ ไม่กินฟันอีกแน่
นี่เด้ไม่ทั้งหัว
อ๋อ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วจ้ะ
หอมหอมหอม
ก็น่ารักดีเนาะ อยากดังบอกินบักพริกโซน
เนี่ย เอาเขาคือมา
เอาซ้อมนั่นน่ะ
ครับครับ
นะซ้อม
ผมแม่ต่อยก้นมาเลยตัวนี้เป็นบ่ เขาจูบเลยเลยครับ
พี่เด
แม่นี่นี่จาน
มึงไม่ใช่จูบครับบอกเขาต้องดูด
เอาซ้อมกับซ้อนยากเขาเนี่ย
ดูดก้นก่อน
แม่ตอน
อื้อหือ
มากินมันนะก็เล่นจะเก่ง
ภาษาไทยเอิ้นหอยยัง
ไม่ขม
ไม่ขม
หอย
ไม่ขม ครับ วุ้งกินเองก็พอหอยผักเนาะ น้องทาง
เลี่ยงแล้วเลย
แต่ธรรมชาติ
อยากกินน้ำบักข้าวป่ะ
ไป
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวก็ตายเขาออกข้าวอยู่
ใช่รถต้นนี้เหรอ
ใช่
เขาทางใจเลย
บุกกันไหม
แม่นบอก
โอ้ติดไฟเหลืองอยู่
จักวูลู
คือโตโยต้านี่เหรอ
โบกไล
หาทางเขาก็พอ
เจ้ารถมันฮอนด้าบ่แม่นโอ้โอ้
ยังครับเนี่ย
ตำปลากระเด็นได้แม่นบ่ อืมสวยเลย
เดี๋ยวชิมต้มอันนี้ต้มเป็ดบ่
แล้วก็เฮ็ดเป็นได้แซ่บ
นี่ไงมาแล้วใช่ไหม
พ่องานโตโยต้าแล้วเนี่ย
แม่
ตอนนั้นท่านแบบ
อืมกระเปียกกระแสบครับ จับเอ้ยผมอ่ะ
แบบเบิ้
นี่มีน้ำจิ้มใช่ไหม
อืม
อืม
ไปอย่างนั้นบอก
สุดยอดก็คือย่างเป็ดครับผม
ไก่เนาะ
หอม
เนื้อไก่เนาะ
เอาลิ้นเดียวเดี๋ยวลิ้นเดี๋ยวทีว่ะ
อันนี้ตูดใช่ไหมเนี่ยคืออะไรอ่ะ
ห่วยมองขาดยังไงดาดตัว
ตูดป่ะ
ไก่
นี่
บ่
สวรรค์ตัวนี่
เอาพี่พี่ด่ากัน
นี่จัดไปไหมนี่เออ
<laughs> แอมกูสีแห้งนะ
มักดัก
ขอบคุณครับ
ถ้ามันบ่มักดาดกระดาษมันต้นต้น
สาวหาแต่ดัก
นี่ค่ะ โอ้ของขอบเลยเด้นี่
ไปบวกแบบแบบยังบ่แม่นซ้ำ
วังหันบ่
นั่นน่ะก็หนวกหู
ต้องใส่มือเอามันก็แสบเนาะ
อืม เนี่ย
ขออนุญาตใช้มือนะครับ ยังไม่อรรถรส
อืม
ขออนุญาตนะคะเนาะ พี่ฟ้าด่า
นะ บ่
เอาบอก
ก็นะที่เป็นตาแซ่บ
ชอบครับ
ลาบ
นี่ด่า
เอานั่นลาบ
เนาะหลับเป็ด
ไอ้บ่กินบ่
พี่ฝ้ายเป็นไงครับกินเป็ดครั้งแรก
คือไก่
คุณยายเนี่ยคือสีวินวินเลยมัน
อย่าบอกเด้อ
เออ
เห็นหน่อยแน่ๆกันฮะซ่อนท้ายกัน
อย่าบอกเด้อว่าหอกลับบ้านน้ำแดงเด้อ
นี่จ้าเขาบ่เนี่ย
มันลำบากคือบ่ฮู้เจ้
หันไก่
มา
ตะกี้ก็เป็นคือสัวละ
โอ้อยากกันน้ำผายผายยังเอา ของลมนิดหน่อยเนี่ย
หัวสักลงน้ำ
ร้อนเลยเสือกันเนี่ยไปอุ้มอันเนี้ยเนี่ย
หัวสักลงน้ำ
ห้วนให้อันนี้ก็ได้เกี้ยงเกี้ยง มันอิ่มมากมันแหน่นท้องเลย
อันนี้
ถ้าทำหอดโขกสีโขกสีห่างจาก
ลาบเป็ดหอมเนาะ
อันนี้แซ่บแซ่บๆคือไก่เลยเนาะ
แล้วก็คือ
โคกกลางมาดีกันว่า
ความหอมต่างกันอยู่เลย
บอก นี่คือหอมคือไก่ มันเป็น
อันนี้คนออกลูกใหม่ๆเขากินเป็ดไม่ได้ใช่ไหม
แล้วแต่คนแล้ว
เขาคลำใช่ไหม
มันแล้วแต่คน
แต่คนผิด
เราก็คิดว่าเราผิดแต่เราอยากสแต็กน้ำเพื่อนไง ผิดก็อดเอาเถอะ
ถ้าเราวินก็แสดงว่าเราผิดกว่าคน
เด้อครับกินข้าว เว้ย
ก็เลยมี
ครับนี่
ว่าต้องกินใจยังสั่น
น้องเขากินลาบเป็ดเขากินใส่ใบกล้วย
บอก
คือบ่มี
อืม
ขายแบบนี้อยู่แถวบ้าน
ลองมึงกัน มันเห็ดหยางมันเห็ดหยางมันคั่วหยางมั้ง
สองคนหอดไปหรอ
เป็ดกับไก่มันก็สายพันธุ์เดียวกันมันเห็ดเป็ดมันเห็ดหยางกว่ามันเหรอ
ตัวนี้คนไหนคนมัน
อืม
แสดงว่าเราเลี้ยงเป็ดได้ไหม
ไม่เลี้ยงรับมา
เนี่ย
น่าจะรับมา
ก็ข ไม่ส่ง
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
เด็ดเด็ด
ครับ
อืมพริกแข็งแม่นั่นสุดยอดเลย
สมความลำเลือ มีพริกทอดครับผมพริกทอดแล้วก็
กระดาษบนนี้เป็น
ใบ
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดทอด
กระดาษ
มันมีใบอะไรนะที่เขาทอดกันอ่ะ
หมดแล้วค่ะ หมดแล้ว
บางมี่
เออใบมะมี่
จ้า
ใบมะมี่ครับผม แซ่บ
เออบะหมี่นี่แหละแซ่บ
ที่ยังไปหรอกนี่
ใบมะมี่ทอดไหม
ใบขนุน
ใบขนุนทอด
ยายสีจะบ่มักบางมี่
ก็ confirm ให้ทุกอย่างครับผมทุกอย่างอร่อย ถึกปากอ่ะมากๆบ่ถึงได้สิ
ยังดากอีหลีบ่
ดากสิคะ
ไม่ไม่ไม่
ที่ยังก็กินได้เบิดเนาะอ่ะ
ผมผมบ่กินดาก ดากอีอันนี้ก็ดากเจ้
บ่ถึกปากก็ถึกใจสิ
แม่มันตัดสี่ส่วน
อุ้ย
นี่มันมีแต่เปียก
บ่เอาบ่ชอบ
ดีมากที่รัก
แต่นั่งนิ่งๆอย่าลืมเอิ้นใหญ่นะ
ฟังแกง
แข็งเก่งมากอย่าง
ไฟลอยไปน้ำน้ำเนี่ยหอดอยู่ลงมา
ลงมา
มันสิบ่ร้อยดิมันจม
ลอยไปน้ำคลองฮีโร่เนาะ
เอาแม่บ่เห็นหู
ไม่เอาแค่ดอกกระดาษให้แม่
จ้า
แม่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แซ่บแซ่บแม่ก็เผาทุกอย่าง
แซ่บแซ่บ หิวข้าว
อันนี้อันนี้แม่ทำเฮ็ดเองหมดเลย
แกด้วยมัน
ตัวมัน
บ่อันรับเขาก็จะป้อนเขาเจ้ามาส่ง
อ๋อลามาลามา
เจ้ามาฝากขาย
ก่อน
เขากาฬสินธุ์แซ่บทุกอย่างครับกาฬสินธุ์แซ่บทุกอย่างครับผม
สู่โคราชได้ปะ
คนกับแซ่บ
ก็สิแซ่บเติบตัว
คนเฮ็ดกับแซ่บ
ขออันนั้น มันจังสิม่วนตัวเขาเหนียวเขา
อืม นก
โอ้พาไปจะทงจะทาเนาะ พาเดินชมบรรยากาศครับผมเมืองหอยครับผม เมืองหอย หอยจูบครับผมหลายหอยขมครับผม บรรยากาศในเมืองกาฬสินธุ์ครับผม
ก็ไปตรง
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บ
ยังไงฟิ
พี่ชอบใช่ปะ
ฟินาเล่
อากล่องมา
ลูกอีสาน อัดอยู่บ่
อัดอยู่ โอ้ยหอม หอมเมียงนี่
เฮ้ยสู้ในผัวอยู่นี่
กูไทยไปเนาะกูเลย ครับผมขอบคุณแม่หลายครับผมแซ่บๆทุกอย่างครับผมเดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวสิ
ขอบคุณที่แม่เอาแก้วให้ผมพร้อม
เฮ้ยบ่แม่น
ว้า
เดี๋ยวสิมาอุดหนุนไหมครับผมมือเดี๋ยวไอ้วุฒิมาเดี๋ยวสิทักหาวุฒิมื้อนี้บ่ได้ทักหาเขามาเลยครับผม ครับผมขอบคุณหลายครับผมกับข้าวก็แซ่บถูกก้อมครับ
ผมได้กินคำหนึ่งผมก็แซ่บ
เช็คบิลมากก็แม่น
พาว่าเอาบอกครับอ่ะนะ
เออเอาไว้นี่ละลืมแล้วเดี๋ยวสิมาเอาอีก
เดี๋ยวห่อผ้ามาเอาอาม
ขอบคุณหลายครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปซ้ำนี้ครับผมกับ โจโลกจำครับผม เก๋แล้วก็พี่ฟ้าครับผม ขอบคุณพี่ฟ้าอะไรครับผม สปอนเซอร์ไล่ไงครับผมกับต้นครับผมมาทีหลัง
สวัสดีครับ
มาใช่ก็
มาจาก
เอาแฮมมันเข้าทาง
ไหนวะ
ผู้สิงผู้สิง
เลยนะ
โอเคผู้สิงผู้สิงโอเค
ไปขึ้นผู้สิงมาครับผม โอเคแล้วก็แฮมบอลครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไปซ้ำนี้ครับผมขอบคุณอะไรครับผมครับ
เอานึกว่ามันจบแล้ว
สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย